ฟันหน้าโยกอยากทำรากเทียมซี่เดียวแต่สุดท้ายเสียเงินไปครึ่งล้านเพราะอะไรไปดูกันครับ
ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับพี่หมอหนึ่งพี่หมอเซีย
สวัสดีครับสวัสดีพี่โชค
คลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปในช่วงของ Talk Case ก็เป็นเคสพิเศษนะครับ ก็จะเป็นเคสของพี่หมอหนึ่งกับพี่หมอเซียก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เริ่มเลยดีกว่าเป็นไงบ้างครับ
ก็เคสนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูในจากที่เห็นในเอ็กซเรย์เนาะคือก็เป็นคนไข้ชายวัยกลางคนครับ เข้ามาเพราะว่า มีปัญหาเรื่องฟันโยก แล้วก็ ไม่มั่นใจในรอยยิ้มของตัวเองครับก็เลยอยากจะมาดูว่ามันจะทำอะไรยังไงได้บ้าง
อืม
อยากจะมีฟันหน้าที่มัน สวยงามแล้วก็ไม่โยกเคี้ยวอาหารได้เนี่ยครับ
อือหือมีฟันโยกไม่มั่นใจเนาะ
ใช่ครับ ทีนี้เราก็ตรวจในช่องปากแล้วเราก็เห็นแล้วว่า ฟันหน้านี่โยกหลายซี่เลยครับ ถ้าดูจากเอ็กซเรย์ตรงเนี้ยแถวๆตรงฟันข้างหน้าตรงเนี้ย โยกหลายซี่เลย แล้วก็ไม่มีฟันกราม
แล้ว ทีนี้คนไข้เวลามาหาเราเนี่ยมักจะถามไหมครับว่าแบบอย่างเช่นคือ ฟันหน้าโยกอยากทำซี่หนึ่งสองซี่เนี่ยมี ในใจไหมครับ
ก็ โดยปกติแล้วคนไข้เขาก็ มักจะเป็นแบบนั้นคือ ฟันหน้าโยกก็อยากจะได้ฟันหน้าให้มันแข็งแรงสวยงาม แล้วก็ใช้เคี้ยวแค่นั้น อันนั้นคือในใจของคนไข้เองที่เดินเข้ามาในช่วงแรกๆก็มักจะต้องการแค่นั้นเพราะ
อ๋อ
ทำน้อย แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปด้วยไม่ต้องทำเยอะ
เอาง่ายๆคือส่วนใหญ่ที่อย่างพี่หมอหนึ่งพี่หมอเซียพี่หมอโชคเจอคือคนไข้อย่างเคสเนี้ยฟันหน้าโยกอาจจะเนี่ยเคสนี้อาจจะโยกซี่หลักๆอยู่ซี่เดียวก็อาจจะมาขอทำซี่เดียว
อะไรเงี้ย ครับ ใช่ครับ
หรือบางทีฟันหน้ามีแค่นี้โยก 3-4 ซี่ก็อยากทำแค่ข้างหน้าแต่ไม่ทำข้างหลังเลยใช่ไหมอ๋อแต่เคสนี้เราอยากแสดงให้เห็นอะไรบ้างครับ
ใช่ ใช่ ครับ คือทีเนี้ยพอเราตรวจในช่องปากแล้วก็เจอแล้วว่าโอเค ลักษณะของเขาเนี่ยมีลักษณะเหมือนเป็นโรคเหงือกหรือโรคปริทันหรือลำมะนาดหรือที่มีลักษณะของการสูญเสียกระดูกรองรับรากฟันแล้วก็ทำให้ฟันโยกเหงือกร่นอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่ตรวจเจอในเคสนี้ก็คือว่าการที่คนไข้สูญเสียฟันกรามข้างในไปโดยเฉพาะฟันบนครับทำให้ไม่มีฟันที่ใช้ในการบดเคี้ยว สุดท้ายแล้วเนี่ย คนไข้ก็จะต้องใช้ฟันหน้าที่เหลืออยู่ในการเคี้ยวครับ ผลก็คือมันก็จะเกิดการ แรงที่มากกว่าปกติที่จะไปโหลดลงที่ฟันหน้า
อือหือ
บวกกับเป็นโรคเหงือกอยู่แล้วในเคสนี้ก็เลยทำให้
อือหือ
โรคเหงือกหรือฟันโยกเนี่ยมันรุนแรงแล้วก็แย่ลงในระยะเวลาอันรวดเร็วครับ
อ๋อ พูดง่ายๆสาเหตุก็คือว่าฟันหน้าเนี่ย ไม่มีฟันหลังใช้ฟันหน้าเคี้ยว
ไม่มีฟันหลังใช่
เป็นโรคลำมะนาดด้วยแล้วเคี้ยวแต่ฟันหน้าด้วยแรงก็เยอะแถมตัวเขาเองก็อ่อนแอด้วย
ใช่ ใช่ ครับ
ใช่ไหมก็เลยยิ่งไปกันใหญ่
ครับ
ทีนี้ถ้าเราใส่แค่แต่ฟันหน้าเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็จะไปซ้ำเติมจุดเดิมไม่ว่าจะทำซี่นึงหรือหลายซี่
ใช่ก็จะมีปัญหาแน่นอน
ในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมาบอกว่าไม่มีฟันหลังแต่อยากแก้แค่ฟันหน้าเหมือนในเอ็กซเรย์เนี่ย
ในอนาคต ครับ
หมายความว่าถ้าทำไป ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นเหมือนเดิมก็คือจะหักจะพังอะไรได้อีกถูกไหมครับ
ก็มีโอกาสจะเกิดปัญหาได้ในระยะเวลาอันสั้น
ครับอือหือ
ครับ ทีนี้ ในเคสนี้เราก็ตรวจตามปกติเลยตรวจในช่องปากตรวจเอ็กซเรย์แล้วก็มาประเมินดูว่าเราจะวางแผนในการรักษาอะไรยังไงได้บ้าง
อือหือ
ครับพอให้เป็นโรคเหงือกปุ๊บผมก็แน่นอนก็ต้องทำกับส่งให้คุณหมอที่ทำงาน คู่ใจคุณหมอคู่ใจที่ทำงานร่วมกันครับก็หมอเสียนั่นนะครับส่งไปประเมินดูว่าเป็นยังไงได้บ้างเราซี่ไหนดูสภาพเป็นยังไงซี่ไหนพอเก็บไหวไหมอย่างเงี้ยนะครับคือต้องบอกกันว่าในการวางแผนเคสอย่างเงี้ยต้องวางแผนในลักษณะของเป็นองค์รวมต้องวางแผนให้
ครับ อืม อืม
หมดทั้งปากแล้วก็วางแผนให้ครอบคลุมแล้วก็มีความ วางแผนให้ครบถ้วนครับเราถึงจะสร้างฟันออกมาได้ดีแล้วก็มีความ stable แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นครับ
ครับ
ก็หลังจากที่ได้รับเคสต่อจากคุณหมอหนึ่งนะครับเราก็มาประเมินว่าสภาพเหงือกหรือว่าฟันในช่องปากของคนไข้เนี่ยมีซี่ไหนที่พอจะเก็บไว้ได้ แล้วก็มีซี่ไหนที่จำเป็นต้องถอนออกนะครับ จากการประเมินคร่าวๆก็คือว่าในส่วนของฟันหน้าเนี่ย มันถูกสบกระแทกมานานแล้วมันมีการละลายตัวของกระดูกในบริเวณนี้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็เลยลองถอนซี่นี้ แล้วก็ซี่ข้างๆที่โยกมาก เนื่องจากว่าตัวรากเนี่ยเรียวแล้วก็กระดูกเสียหายไปเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนซี่นี้ก็คือการละลายตัวของกระดูกเกิดขึ้นมาก ตัวฟันห่างนะครับ ฟันข้างบนขวาเนี่ยก็คืออยู่ในระดับย้อยลงมา ถ้าฟันมันไม่มีคู่สบปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดลักษณะการย้อยลงมาหาคู่สบที่เรียกว่ายื่นย้อยนะครับ ซี่นี้จึงต้องถูกถอนเนื่องจากว่าตำแหน่งฟันมันไม่ดีนะครับ ในส่วนของฟันล่างนะครับสองซี่นี้นะครับ ถ้าเกิดดูเทียบจากในเอ็กซเรย์เนี่ยจะเห็นว่าระนาบของฟันในบริเวณตรงเนี้ยมันอยู่คนละระนาบกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีฟันบนปุ๊บเนี่ยเราลงมาสบฟันล่างปุ๊บเนี่ยการที่เราจะพยายามเก็บฟันตรงนี้ไว้เนี่ยจะทำให้คนไข้เคี้ยวได้ไม่ smooth ทั้งสองข้าง และลักษณะของการละลายตัวของกระดูกเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณง่ามรากฟันเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยฟันกราม2ซี่เนี่ยอยู่ได้ไม่นานแน่นอน การวางแผนในการทำรากฟันเทียมเนี่ยเราตั้งใจว่าจะทำปุ๊บให้คนไข้ได้ใช้ฟันไปนานๆ พอการใช้ฟันไปนานๆเนี่ยฟันพวกนี้ก็คือไม่ตอบโจทย์แล้ว เราอยากจะทำเพื่อให้เรามีการผ่าตัดเพียงครั้งเดียวมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ซ้ำซ้อนใช่ไหมครับเราก็เลยพิจารณาตัดสินใจถอนฟันที่มีแนวโน้มที่จะเก็บไว้ไม่ได้ออกก่อน ครับ
อืม ก็
ครับ
บอกคนไข้ยากไหมเพราะว่าหลายคนก็ พี่หมอเจอนะครับก็คือฉันมีฟันเต็มปากเลยเนี่ยมาเนี่ยคือมาด้วยอาการคือมีฟันหน้ายิ้มเห็นฟันโยกนิดหน่อย แต่ไม่มีฟันหลังแค่นั้นเองแล้วฟันหน้าโยกๆเนี่ยอยากจะมาทำให้แข็งแรงขึ้น ที่ไหนได้พอมาตรวจปุ๊บโอ้โหกลายเป็นถอนเยอะมากถอนเกือบหลายซี่มากแล้วต้องมาฝังรากเทียมเยอะขนาดนี้เราแนะนำคนไข้อย่างไรบ้างครับ
ก็หลักๆคือเราต้องอธิบายก่อนอธิบายให้เขาเข้าใจก่อนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย เกิดจากอะไรทำไมถึงทำให้เกิดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เราจะทำยังไงให้การรักษาเนี่ยมันให้ผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว
อือหือ ครับ
แล้วก็ให้ฟันที่อยู่ในปากคนไข้ได้ยาวนานที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยครับนั่นก็เป็นเรื่องของการอธิบายให้เขาเข้าใจถึงปัญหาก่อน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็แนวทางการรักษา
อื
ครับ
ม
ในเฟสแรกๆก็จะเป็นเรื่องของ นอกจากการตรวจแล้วก็เอ็กซเรย์วางแผนการรักษาแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าการเตรียมช่องปากหรือว่าการกำจัด โรคในปากก่อนก็จะมีเรื่องของถอนฟันซี่ที่มันไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้ละเนี่ยนะครับ
ครับอือหือ
ก็ปรึกษาร่วมกับหมอเสียแล้วก็จัดการถอนฟันซี่ที่เก็บไว้ไม่ได้นะครับจริงๆแล้วตอนเหมือนตอนแรกฟันเขี้ยวแกก็โยกเหมือนกัน
อือหือ
ฟันเขี้ยวก็คือฟันตรงตำแหน่งนี้นะครับ
ครับ
ก็โยกอยู่เหมือนกันแต่เท่าที่ดูจากเอ็กซเรย์เนี่ยฟันเขี้ยวดีหน่อยที่รากฟันค่อนข้างยาวเราก็เลยมองว่าโอเคถ้า เขามีการสบฟันในฟันกรามที่ดีพอแล้วไอ้ฟันเขี้ยวตรงนี้ก็น่าจะกลับมา
ครับ
แน่นขึ้นเหมือนเดิมครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราเก็บฟันเขี้ยวไปสองซี่นี้ไว้
อืม ไม่ใช่หมายความว่า โยกปุ๊บนู่นนี่นั่นเราถอนหมดก็บางเคสเราพิจารณาถ้าพอเก็บได้
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถยืนระยะเก็บแล้วยาวอ่ะเก็บแล้วอยู่ได้นานก็อาจจะพิจารณาช่วยเก็บ
ใช่ ครับ
ถ้ายิ่งมีฟันหลังก็ช่วยได้เยอะถูกไหม
ครับ
อืม นะครับ
ก็ถอนฟันเสร็จแล้วปุ๊บแน่นอนพอถอนปุ๊บคนไข้ก็ฟันหลอใช่ไหมครับ อันดับที่2ก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมทำฟันปลอมชั่วคราวให้คนไข้ใส่เพื่อที่ไม่ให้ฟันหลอ
ครับ อื
แล้วก็ให้ช่วยเคี้ยวได้ครับ
ม ครับอือหือ
ในระหว่างนั้นก็ส่งหมอเสียรักษาโรคเหงือกเพื่อที่จะ control โรคให้มันดีขึ้นครับ
สำหรับในส่วนของการรักษาในส่วนของโรคเหงือกเนี่ยก็คือว่าเราเริ่มถอนฟันซี่ที่ไม่ดีออกก่อนนะครับหลังจากนั้นเราเริ่มทำการขูดหินปูนเกลารากฟันนะครับเพื่อลดจำนวนแบคทีเรียในช่องปากลงทำให้สุขภาพของช่องปากเนี่ยดีขึ้นเป็นฟันที่มีลักษณะ healthy นะครับเมื่อเหงือกดีสุขภาพช่องปากดีการทำรากเทียมก็จะประสบความสำเร็จได้ดีครับเพราะฉะนั้น
อือหือ
step ที่สำคัญที่สุดเลยคือการพยายามควบคุมโรคเหงือกให้อยู่ครับ
อือหือ
ครับจากการขูดหินปูนเกลารากฟันนะครับในเคสเนี่ยการฝังรากเทียมเนี่ยมีความยากตรงที่ว่าบริเวณด้านหลังของตัวผู้ป่วยเนี่ยเขามีไซนัสที่ย้อยลงมา ในตำแหน่งนี้นะครับจึงทำให้กระดูกเนี่ยมีความหนาน้อย พวกนี้จะต้องทำการปลูกกระดูกเข้าไปบริเวณไซนัสด้านบนนะครับซึ่งต้องทำทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนฟันล่างเนี่ยเป็นกรณีที่ไม่ยากเพราะว่าเนื่องจากว่ากระดูกฟันล่างเขามีลักษณะค่อนข้างหนา จึงทำให้สามารถทำได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องปลูกกระดูกเทียมนะครับลักษณะเนี้ยที่เราเจอคนไข้ก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องบอกเขาก่อนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการละลายตัวของกระดูกจึงทำให้เหงือกเนี่ยล่นขึ้นไปเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราจบลักษณะของฟันในกรณีเคสแบบนี้เนี่ยมักจะพบว่าจะมีลักษณะของเหงือกล่นหรือว่าเกิดช่องดำระหว่างตัวฟันได้ อันนี้เราต้องแจ้งให้ผู้ป่วยทราบก่อนซึ่งเดี๋ยวหมอธนพงษ์เล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหานี้ด้วยวิธีการอย่างไรนะครับ
ครับ
ในเคสเนี่ยพอปลูกกระดูกในบริเวณไซนัสแล้วเนี่ย จะทำให้จะต้องรอระยะเวลานานขึ้นเพราะฉะนั้นการใส่ฟันปลอมชั่วคราวในช่วงที่รอเนี่ยมีความจำเป็นแล้วก็สามารถทำให้เราสามารถบดเคี้ยวได้เนื่องจากว่าถ้าเราปลูกกระดูกในบริเวณตรงเนี้ยจะต้องรออย่างน้อยเวลาเป็นเวลา 6-8 เดือนขึ้นกับจำนวนกระดูกที่ปลูกขึ้นกับกระดูกที่คนไข้มีนะครับ
ครับ
คำถามที่ผู้ป่วยมักจะมาถามก็คือว่าโหฉันต้องเข้าไปยุ่งกับไซนัสตรงนี้เลยเหรอฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่านะครับก็จะแจ้งให้ทราบว่าก็คือจริงๆแล้วอ่ะผู้ป่วยเกินกว่าครึ่งหนึ่งที่มาเจอกันเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยจะมีโพรงอากาศที่ใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ต้องทำการปลูกกระดูกในบริเวณฟันหลังนี้อยู่แล้วครับ
ขั้นตอนผ่านเฟสของการถอนฟันกำจัดโรครักษาโรคเหงือกเราก็ทำฟันปลอมให้คนไข้ใส่เสร็จแล้วก็เป็นส่งให้หมอเสียฝังรากเทียมปลูกกระดูกเพื่อเตรียมที่จะใส่ฟันทดแทนเข้าไปเนี่ยนะครับ
อือฮึ
พอครบกำหนดที่รากเทียมเชื่อมติดกับกระดูกดีเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นเฟสของการที่จะสร้างไอตัวครอบฟัน เพื่อต่อครับรากฟันเทียม
อือฮึ ครับ
ครับ ไอตัวนี้จะเป็นเคสจบนะครับจะเป็นเคสตอนจบซึ่งเป็นครอบฟันตัวจริงละแต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีการใส่ตัวครอบฟันสะพานฟันชั่วคราวเพื่อที่จะ test การบดเคี้ยวรูปแบบการบดเคี้ยวให้กับคนไข้ก่อน
อือฮึ
หลังจาก ตัวชั่วคราวใส่เรียบร้อยแล้วทุกอย่างดีการบดเคี้ยวดี stable ดีถึงจะเปลี่ยนเป็นตัววัสดุตัวจริงนะครับจะเห็นฟันหน้าตรงนี้คือในกรณีที่คนเป็นโรคเหงือกเนี่ยมันจะมีการละลายตัวของกระดูกและเหงือกไปค่อนข้างเยอะอยู่ละ
ครับ ครับ
ทีนี้เวลาเรา ใส่ฟันขึ้นมาในตำแหน่งตรงนี้มันก็จะเกิดลักษณะของเหงือกที่เป็นลักษณะเหงือกแบนๆครับทำให้
ครับ
ถ้าเราทำเป็นฟันขึ้นมาอย่างเดียวมันก็จะ ขาดส่วนของเหงือกช่องสามเหลี่ยมตรงนี้ที่จะอาจจะทำให้ดู ฟันดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่ในกรณีของเคสนี้ก็คือว่า คนไข้ยิ้มไม่ได้สูงมากนะครับยิ้มอยู่ประมาณปริมๆตรงนี้ทำให้เวลาเรา สร้างไอ้ตัวเหงือกสีชมพูตรงนี้เวลายิ้มออกมาก็จะเห็นเหงือกสีชมพูนิดหน่อยตรงตำแหน่งนี้ก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
อือฮึ อือฮึ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก็คือสิ่งที่พี่หมอหนึ่งกำลังเล่าให้ฟังเนี่ยคือในเคสที่ฟันหน้าหายไปเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันจะลักษณะของเหงือกเนี่ยจะปั้นให้ขึ้นมาเป็นเหมือนธรรมชาติเนี่ย
โดยเฉพาะ
ยิ่งฟันหน้าเนี่ย
โดยเฉพาะโรคเหงือกด้วยครับ
ค่อนข้างยากแล้วก็มีโอกาสสำเร็จน้อยนะครับทีนี้ในคนไข้ที่ยิ้มไม่เห็นเนี่ยเราอาจจะใช้
ครับ ครับ
pink porcelain อันนี้เขาเรียก pink porcelain เนาะ
อ่า ครับ
ในการแก้ไขเพื่อให้คนไข้เนี่ยกลับไปมีชีวิตได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าถ้าเราจะทำตัวชั่วคราวปั้นเหงือกขึ้นมา บางคนขึ้นบางคนไม่ขึ้นส่วนใหญ่ไม่ขึ้นด้วยใช่ไหม
ครับ อืม
นะครับ
ต้องมีการผ่าตัดหลายครั้ง
ก็ ใช่ใช่ก็จะเหมาะกับเคสที่ยิ้มปกติไม่ได้ยิ้มสูงมาก
จริงๆต้องบอกว่าทำได้แหละปลูกหมอเสียก็จะพยายามปลูกหลายๆทีโมเหงือกขึ้นมาป้านใช้เทคนิคการทำเทมทำได้เพียงแต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามสูงมากต้องผ่าตัดซ้ำซ้อนหลายครั้ง
อ่า ครับ ตัดเยอะใช้เวลานานแล้วก็ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ เป็นอย่างที่หวังเท่าไหร่
ซึ่งถ้าคนไข้เนี่ยอย่างเคสนี้เนี่ยยิ้มไม่เห็น
ครับ
คนไข้กับคุณหมอใส่ฟันอย่างพี่หมอหนึ่งคุยกันแล้วสามารถจบด้วย pink porcelain แล้วก็ผลลัพธ์มันคล้ายกันทำความสะอาดได้คนไข้ happy ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับคนไข้ในบางท่านใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากจบเคสใส่ฟันเสร็จหมดแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นไม่ใช่ว่าเราก็จะโอเคลาจากกันเลยแล้วก็
สิ่งสำคัญในเคสนี้คืออะไรครับอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่เจอกันอีกแล้ว ครับ
ก็คือการมา check up ทุกๆ6เดือนครับดูทั้งในลักษณะของเหงือกการทำความสะอาดการใช้งานครับเพราะว่าบางครั้งมันเอาไปใช้งานปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะต้องมาคอยปรับแต่งกอแก้การสบฟันหรือว่าในบริเวณไหนที่ทำความสะอาดได้ไม่ดีเนี่ยครับก็อาจจะต้องได้รับความเน้นย้ำจากคุณหมอที่ดูแลเรื่องเหงือกให้อีกทีหนึ่งครับ
อืม
อ่าฮะก็หมายความว่าจริงๆเฟสของการรักษาในเคสนี้ที่พี่หมอหนึ่งกับพี่หมอเซียกำลังจะเล่าให้ฟังก็คือว่า
ครับ
ไม่ใช่มาถึงทำรากเทียมทำเสร็จแล้วเลิกกัน
อืม
ทำอะไรก็ได้ไม่ใช่
ครับ
คือเจ้าก็จะแบ่งเป็นเฟสแรกก็คือการควบคุมโรค
ครับ ครับ
อือฮึ
นะครับการบูรณะขึ้นมาสุดท้ายก็คือการ maintenance ถูกไหม
ครับ
แบบนั้นถูกต้องครับ
อ๋อ สำคัญก็คือเรื่อง maintenance ย้ำเหมือนกันนะครับทีนี้มาถึงบทสรุปนะครับเดี๋ยวพี่หมอช่วยสรุปให้กันแล้วกันนะครับว่าจริงๆเนี่ยหลายเคสคนไข้เนี่ยมาปรึกษาไม่ใช่ว่าเป็นพี่หนึ่งกับพี่หมอเสียพี่หมอโชคก็เจอหลายคนเจอเนาะแล้วหลายคนชอบมาถามว่า เราทำฟันหน้าซี่เดียวได้ไหมไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่เคี้ยวอาหารหนักนึกภาพนะครับว่าอย่างเคสนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากว่าฟันหน้าเนี่ยเหมือนจะมีสุดท้ายเนี่ยปัญหาที่คนไข้มีเนี่ยคนไข้เห็นแค่ top คือสูงสุดของ
ยาน้ำแข็ง
ยอดน้ำแข็งซึ่งปัญหาข้างล่างมันมีอีกเยอะพอเรากางปัญหาออกมาคนไข้หนึ่งคือเป็นโรคเหงือก แรงฟันหลังเยอะเกินเคี้ยวหนักฟันหลังเคี้ยวไม่มีฟันหลังไม่มีเคี้ยวหนักด้วยแล้วแรงมาลงฟันหน้าถ้าไม่ได้แก้เสริมฟันหลังไม่ได้เติมฟันหลังให้ดีใส่ฟันหน้าให้สวยงามปิดช่องทุกอย่างคนไข้ก็
อืม
พูดง่ายๆคือนึกภาพว่าบางคนมาซี่เดียวได้ไหมฝังนึกภาพนะครับว่าเราอยากสร้างบ้านอ่ะแต่เราวางเสาไม่พออ่ะในอนาคตเป็นไงครับมันก็จะมีการทรุดที่ไม่เท่ากันบ้านร้าวบ้านพังเกิดขึ้นได้ขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหมออย่างเงี้ยเคสเนี้ยแนะนำเห็นชัดมากเลยว่า ถ้าเราอยากมาทำรากเทียมทำแล้วดีทำแล้วอยู่ยาวนานเนี่ยคุณหมอเขาจะมีวิธีการคิดคือกำจัดโรคก่อนบูรณะขึ้นมาแรงต้องลงยังไงสุดท้ายต้องมองถึงการ
ครับ
maintenance คนไข้ในระยะยาวด้วยอย่างเคสนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากว่ามาอยากทำแค่ซี่2ซี่ฟันหน้า3 4ซี่สุดท้ายทำเป็นแสนหลายแสนแต่ว่าสิ่งที่เรามอบให้คนไข้หรือคุณหมอเนี่ยวางแผนให้คนไข้เนี่ยคนไข้สามารถใช้ฟันเนี่ยได้อย่างยาวนานแล้วก็เหมือนฟันธรรมชาติเลยนะครับ
ครับ ครับ
ฝากกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ